อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนค่ะ อยู่กับเซฟ 8bahtz นะคะ วันนี้เซฟจะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันนะคะสำหรับรีวิวครีมสันโครอนกันนะคะ ก็เป็นธาตุน้ำนะคะ แนวหน้าสายป้องกันเนาะที่เข้ามานะคะ ซึ่งค่อนข้างแตกตื่นกันมากเลย เพราะว่า skill ของเขาจากที่เซฟมีรีวิวเบื้องต้นเมื่อวานให้ทุกคนได้ดูกันไปนะคะ ก็คือสะท้อนความเสียหายตัวเองที่ได้รับ สามสิบจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพิ่มการลดความเสียหายอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อวานนะคะที่ลองไปในส่วนของลดความเสียหายเนี่ยก็คือเขาค่อนข้างโอเคสำหรับการยืนเดี่ยว แต่ว่านะคะอาจจะโดนในส่วนของน้องฉลามเชอร์เบตเนี่ยคุมกำเนิดหรือเปล่า เพราะว่าสามารถปาดแท้งเดี่ยวสลายหายโกไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาลอง test กันดูนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ arena เปลี่ยนไปเยอะหรือเปล่า เพราะว่าเอาจริงเนี่ยตอนนี้เซฟเพิ่งเข้าเกมมาเลย เดี๋ยวเราไปลองดู arena กันด้วยนะคะท็อปปิ้งที่จะลองวันนี้นะคะจะมีทั้ง ลดความเสียหายล้วนนะคะ แล้วก็ cool time ล้วน เพราะว่าหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าจะเหมือนเกมอื่นๆหรือเปล่าที่เวลาตัวดำตัวแท้งสมมติถ้าเกิดต้องสะท้อนเนี่ย ถ้ายิ่งตัวบางจะยิ่งสะท้อนแรง อันนี้เซไม่มั่นใจว่ามันเกี่ยวข้องหรือเปล่านะคะอ่าก็เดี๋ยวจะ test ทั้งลดความเสียหายแล้วก็เป็น cool time ล้วนไปเลย skill ของเขานะคะ เริ่มต้นที่ สิบสอง วินาทีด้วยกันนะคะ ก็ skill ของเขาเนี่ย จะไม่ค่อยโดน knockback เนาะ เพราะว่าเขาจะเป็นตัวใหญ่นะคะอ่าแล้วก็มีทนทานต่อเอฟเฟกต์การรบกวนการใช้ skill ความเสียหายจากหอกของเขาเนี่ยเป็นธาตุน้ำนะคะ ซึ่งถ้าความเสียหายหอกเนี่ย สองร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ ความเสียหายจากคลื่นน้ำเนี่ยอีก ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีกนะคะ แถมยังมีเพื่อนร่วมทีมสองตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุดเนี่ยได้โล่พลังชีวิตไปอีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ขอพลังเสียหายจากการใช้ skill นะคะ นานถึง ห้า วินาที passive ติดตัวของเขาเลยนะคะ เพิ่มเอฟเฟกต์ลดความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่ออยู่ตัวเดียวด้านหน้านะคะ ทีมของเราเนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้นเนาะนะคะ ซึ่ง อ่าถ้าต้องดูว่าระหว่างยืนสองกับยืนหนึ่งอันไหนมันคุ้มกว่าสำหรับทีมภาพรวมนะคะทุกคนลดพลังชีวิตเมื่อต่อสู้เนี่ยนะคะ เริ่มต่อสู้ สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดนาน สิบห้า วินาทีนะคะ นี่แล้วก็เรื่องสะท้อนนะคะ ที่ค่อนข้างแบบ เด็ดดวงมาก แล้วก็เกาะปะการังนะคะ ที่เซฟเคยพูดกันไปก่อนรีวิวหรือ recap คุกกี้เลยเนาะนะคะอ่าปะการังเนี่ยนะคะ เพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของคุกกี้เพื่อนร่วมทีม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีแบบธาตุน้ำนะคะ อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ก็สายธาตุน้ำน่าจะค่อนข้างแรงมากๆ ต้านทานการลดการลดป้องกันนะคะ พลังป้องกัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถึง สิบสอง วินาที ก็ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งหนึ่งลดพลังป้องกันเราไปนะคะ ตรงนี้ก็กันไปอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หักลบกันไป อาจจะเหลือศูนย์เลยก็ได้ แทบจะไม่โดนนะคะ ซ้อนทับได้แค่หนึ่งอันเท่านั้น แล้วก็เพิ่มการลดความเสียหายอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ใครจะมาลดความเสียหายของฉัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มีผลนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะนะคะ ลดความเสียหาย critical อีกนะคะ ป้องกันการบล็อก buff อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ แทบจะตลอดเวลาเลยก็ว่าได้ เพราะว่าอย่าลืมนะคะ cool time เนี่ยเห็นไหมสิบสอง วินาที แล้วถ้ามีบล็อก buff อีกนะคะ ล้าง อ่ะ ป้องกันการบล็อก buff อีก สิบสอง ก็คือแทบจะไม่โดนเลย เมื่อมีการบล็อก buff นะคะ จะยกเลิกเพียง buff ดังกล่าวเท่านั้นนะคะ อืม บอกเลยว่าเป็น Crimson Coral นี่เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆ อ่ะ ศึกประจันบานอย่าลืมไปลงนะคะ เซฟก็ใช่แล้วยังไม่ได้ลงเนาะทุกคน อ่ะ refresh หนึ่งรอบไปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเถอะว่าคนใช้เยอะไหมนี่ทุกคนเห็นไหม คนใช้อย่างเยอะเลยนะคะ แล้วคือใช้เหมือนที่เซฟใช้ไหมนะคะ เมื่อวานที่เซฟเล่นไปเนาะ แต่ว่าเซฟอาจจะเล่นให้มันมีตัวของ Black Pearl นะคะมานะคะ แน่นอนหนึ่งตัวละนะคะ แต่ยังไม่ได้เคยลองแสงจันทร์เลยนะคะ เราก็จะมีนะคะน้องนะคะอ่า Snapdragon มานะคะ แน่ๆหนึ่งตัว อ่ะโอเค ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะคะ อืมแล้วเซฟคิดว่าถ้าเกิดใครมีป้าโฮลิเบอรี่อ่ะลองเช็คดูว่าจำนวนดาวนะคะกับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรจำนวนดาวที่มีของทั้งสองเนี่ย อันไหนมันโอเคกว่ากันนะคะ บางทีเรามีป้าโฮลิเบอรี่หนึ่งดาวเนาะอาจจะไม่ค่อยแบบ เฮ้ยถึกสักเท่าไหร่หรือเปล่า แต่เราอาจจะบังเอิญนะคะ ใช้คำบังเอิญก็ได้เนาะมี Crimson Coral สักแบบ สี่ดาวอะไรเงี้ยอาจจะถึกกว่าก็ได้เนาะก็ลองใช้นะคะได้เลย เดี๋ยวเซฟจะไปลอง test กับเพื่อนๆนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันเนาะก็ยังมีทั้งใช้นะคะปาโฮลิเบอรี่ปรับปลายเนาะแล้วก็ใช้ Crimson Coral นะคะ ซึ่งเซฟเนี่ย ใช้ทีมนี้แหละเซฟรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเรามา test กันดูนะคะ จะ test ทั้งท็อปปิ้งอ่าลดความเสียหายเลย แล้วก็ท็อปปิ้ง cool time อ่ะก่อนอื่นเลย อีกอันนึงอยากรู้นะคะ เดี๋ยวพาไปสำรวจโลกก่อนว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพื่อเราจะได้ดูนะคะ เจาะลึกว่า skill ของเขาเนี่ย ตัวเดี่ยวๆเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เซฟเอานกหวีดไปให้ละกันนะคะ อ่า Crimson Coral นะคะ เป็น super epic นะคะทุกคน ไหนดูซิ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามา test กันนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งค่ะ เราจะได้เห็นว่าเขามี debuff อะไรบ้างต่ออีกฝั่งหนึ่ง หรือตัวเองมี buff อะไร pure ๆบ้างนะคะ อ่า buff pure ๆก็จะมีเกาะปะการังค่ะ อันนี้จะเป็น buff จากลานแห่งโชคชะตานะคะ buff พลังโจมตีนะคะ น่าจะจากตำราเลยนะคะ อ่า เยลลี่ปุ๊บ นี่ค่ะ เพิ่มครีอ่าอาจจะเป็นจากนกหวีด เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีธาตุน้ำนะคะ เห็นไหมโผล่ออกมาสามตัวเป็นเจนนุ่นโบเลยนะคะซุปเปอร์วาเลนไทน์ นี่ต้านการลดพลังป้องกันค่ะ และป้องกันการบล็อก buff นะคะ ป้องกันการบล็อก buff นะคะ ไม่ได้เป็นการต้าน ซี ซี ดังกล่าวนะคะทุกคน ฝั่งหนึ่งติด debuff อะไรบ้างไหมนะคะ ไม่มีนะคะ ยังไม่มี debuff อะไรให้เห็น แต่ว่าอ่ะทุกคนสังเกตอย่างหนึ่งค่ะ อย่าลืมนะคะว่าตอนที่เขาจะจิ้มหอกนะคะ จะมีการหน่วง skill อยู่ประมาณนึงเลยเนาะอ่ะดูหนึ่ง สอง สาม ปึ้ง ถึงจะแทงเข้าไปก็คือกดใช้ skill ถือหอกอ่ะสามวิ ถึงจะแทงไปนะคะ โดยประมาณเรานับหนึ่ง หนึ่ง สอง สามเนาะหนึ่ง สอง สามไปอ่ะถึงจะจิ้มเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ใช้เนี่ยอาจจะคำนวณนะคะในการ cooldown หรือการใช้ skill หรือ timing ดีๆเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบ skill ปุ๊บจิ้มจ้วงเลยนะคะ จะเป็นแบบรอแป๊บนึงถึงจะจ้วงไปนะคะ อ่าเดี๋ยวเซฟปรับให้มันเร็วเลยนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ฟึ่มไปนะคะ อ่า ทุกคนนะ ตรงนี้สามารถทำให้เราได้เห็นชัดเจนเลยเนาะ เพราะถ้าเราไปเล่นใน arena บางทีเราอาจจะไม่ได้โฟกัสจุดนี้นะคะว่า เฮ้ย เขาจะมีการหน่วงการใช้ skill หรือว่าการที่น้องก็จะจ้วงแทงไปเลยเนี่ยนะคะ อ่า เลยหรือเปล่าเนาะ โอเค ก็การฟื้นฟูไม่มีนะคะ ความเสียหายที่ได้รับเนาะ แต่เซฟอาจจะยังไม่ได้เห็นในส่วนของการสะท้อนเห็นมากชัดขนาดนั้นเนาะ เดี๋ยวไปดูใน arena กันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ อันนี้อาจจะเป็น test กับเพื่อนๆนะคะ ซึ่งเซฟจะลองใช้เป็นลดความเสียหายล้วนก่อนนะคะ ที่มี off long cool time ด้วย แล้วก็จะมีน้องนะคะ นี่ ล็อกสตาร์ของเรานะคะ ก็ตัวนี้ที่แบบไม่มีไม่ได้เลยนะคะ คือนกอีก่อยนะคะ หรือ Stardust ของเราเนาะ แล้วก็มีน้องแบ็คเพิร์ลนะคะ ที่มีแยมสโตนเลเวลสิบแล้ว ซึ่งแยมสโตนเลเวลสิบได้อะไรบ้างนะคะ อย่าลืมตั้งค่าผู้นำด้วยนะคะ เลเวลสิบได้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ เผื่อใครที่แบบอ่าลืมตอนรีวิวไปช่วงแรกนะคะ เลเวลสิบนะคะ เปลี่ยนเวลาต่อเนื่องของคุกกี้วารีเนี่ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุกกี้ อ๋อ ไม่ใช่คุกกี้นะคะ เอ๊ะ มันคือคุกวารีเดี๋ยวนะ เอ๊ะ เหมือนน่าจะเขียนอธิบายผิดนิดนึงนะคะ เป็นคุกวารี นะคะ อ่า ตรงนี้ยังไม่มีเนาะ เพราะว่ายังไม่ถึงสิบห้า แล้วก็ยังไม่ได้ปลุกพลังนะคะ อาจจะต้องอาศัยนางฟ้าทะเลแล้ว อ่า อันนี้นะคะ เปลี่ยนเวลาต่อเนื่องของคุกวารี สองจุดห้า ค่ะ อืม โอเค มา เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูเลยนะคะ เซฟก็จะใช้เซตนี้ในการ test นะคะ อ่า เผื่อใครอยากลองเอาไปลองเล่นดู ท็อปปิ้งจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ อ่ะ แต่เดี๋ยว test ทั้ง cool time แล้วก็ลดความเสียหายเนาะ แต่นี้ยังไม่เจอทีมที่เป็นฉลามนะคะ เซฟอยากลองปั้นน้องฉลามมาดูด้วย เพราะว่าน่าจะปาดแท้งหนึ่งได้อย่างมันแน่ๆ ถ้าจังหวะที่น้องกระโดดไปปาดไม่วืดไปนะคะ ทุกคน อ่ะ อย่าลืมว่าน้องชอบปาดวืดนะคะ หรือปาดพลาดไปนั่นเอง อ่า มาเลย ไปค่ะ อ่า นะคะ ทุกคนดูเลยนะคะ ก็การใช้ skill ซึ่ง debuff กับ buff ค่อนข้างเยอะมากๆ อ่า อันนี้จังหวะนี้นะคะ จะเห็นว่า Stardust ของเซฟตายไปก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นมัน heal กันขึ้นมาไม่ทันนะคะ คือถ้า Stardust เซฟ ตายไปเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงมากๆเลยนะคะ เพราะว่า Stardust เป็นตัวที่ตัด damage อีกฝั่งหนึ่งได้ดีมากๆเลย อ่า จังหวะไม่โดน damage พอดีนะคะ ฟึบ อืม ตายไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โห หลบ ได้ทันอีกนะคะ อ่า แต่ว่ายื้อกันไม่ไหวแล้วนะคะ Stardust เซฟเนี่ยคือแบบปลิวไวมากนะคะ อันนี้คือข้อเสียเลย นี่ของเขานะคะ คือหนึ่งเลยนะคะ เรามี buff ต่างๆจากตัวของ Crimson Coral ก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดเรื่องของความดูดซึม เขาเรียกไงดูดซับพวกพลังโจมตีต่างๆเนี่ยอาจจะเป็น Holly Berry นะคะ แต่ตัวของ Crimson Coral ก็ดีเช่นกันเนาะไม่ใช่ไม่ดีเลย ลักษณะทีมนะคะใกล้เคียงกันเลยเนาะ ก็จะมีในส่วนของจำนวนดาวของ Black Pearl นะคะ ที่อาจจะแตกต่างกันทำให้ damage นะคะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอาจจะมากกว่ากันนะคะ นอกนั้นก็ที่จริงอาศัยที่ Rockstar อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะแบบ heal ขึ้นมาทันหรือเปล่า หรือเป็นจังหวะที่เอาขึ้นมา เพราะว่าอ่าตรงนี้นะคะค่อนข้างใกล้เคียงกัน ความเสียหายที่ได้รับนะคะค่อนข้างเยอะเลยเนาะ แล้วก็การฟื้นฟูนะคะ เห็นไหมนี่นะคะ ฝั่งเซฟจะฟื้นฟูน้อยกว่านะคะ อ่า นี่เห็นภาพได้อย่างชัดเจนเลย เดี๋ยวลอง test ในส่วนของ cool time ล้วนกันดูเนาะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ นี่อันนี้อาจจะแบบ ให้ทุกคนดูว่า เอ้ย มันต่างกันแค่ไหนนะคะ ใช้ skill ไวขึ้นจะดีหรือเปล่า โอเคค่ะ ไปลอง test กันดูเลย อ่ะ ปึ้ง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 ไปนะคะ โดนคุกวาลีนะคะ อีเอ้ย แต่เหมือนของเขาจะแบบดีดได้แบบต่อเนื่องกว่าบ้าของเซฟอะมันจะมีการที่แบบเหมือนโดนกระแทกจากตัวของ Black Pearl ด้วย เอ้ย ไม่ใช่ Black Pearl Holly Berry นะคะ เออ นี่เห็นไหม มันจะติด stun นิดนึง อ่ะขนวงเข้าไป อีนะคะ จังหวะ ไม่งั้นเซฟอาจจะต้องทำ Rockstar ให้บางกว่านี้ มันจะได้ฮิวปื๊ดขึ้นมา นี่ skill ค่อนข้างใช้ไวมากเลยเมื่อกี้หกวินาทีเองนะ ดาบมา ปึ้งเข้าไป แต่ว่า damage สองตัวแบกไม่ทันแน่ๆอ่ะ อ่ะ คุกวารี ไปใช้ skill โอ้โห ไม่ทันนิดเดียวทุกคน นิดเดียวจริงๆนะคะ อ่ะ ตีว่าถ้าเป็นลดความเสียหายเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคกว่าเนาะนะคะ แล้วก็เป็น off long cool time ไปนะคะสำหรับตัวของ Crimson Coral นะคะ อ่ะ แล้วก็คิดว่าตัว Crimson Coral เนี่ยน่าจะยังไม่ได้เอาไปลงพวกบอสต่างๆหรอกเนาะ เพราะว่าคุณสมบัติเนี่ยเจรู้สึกว่าเอื้อกับในส่วนของทีมที่เป็น arena มากกว่านะคะ แต่ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ อาจจะเป็นตู้ที่สำหรับใครที่สุ่มหา Holly Berry ไม่ค่อยได้นะคะ พุ่งมาเล่นก็สามารถนะคะใช้ตู้การันตีนะคะของ Crimson Coral ตรงนี้ได้เลยค่ะ super epic อาจจะหายากนิดนึง แต่คิดว่าการันตีเนี่ยได้แน่นอนถ้าเกิดเราทำ quest ต่างๆครบนะคะ แล้วก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะคะ รับรองว่าได้อย่างแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆมีทีมไหน arena เนี่ยที่น่าสนใจนะคะ บอกกันได้เลยเนาะ เพราะว่า น่าจะได้ลองทำทีมฉลามนะคะ ดื้อนะคะ เดี๋ยวเซฟจะดื้อทำทีมฉลามดู เออทำพยายามจะทำทีมธาตุน้ำทุกคนนะคะ เออ ลืมไปว่าธาตุน้ำมีตัวไหนบ้างทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะ เดี๋ยวกำลังรวบรวมข้อมูลเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาลองแชร์กันดูว่า เอ้ย ถ้าทำทีมธาตุน้ำจะไหวหรือเปล่านะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคน แล้วเจอกันค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ ขอบคุณการรับชมเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้เซฟด้วยนะคะ ไปก่อนนะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย